ล่าสุดเห็นว่าบินไปเสียมราฐมาเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ที่เสียมราฐบอกเลยสนุกมากๆตอนแรกเราก็เอ๊ะเขมรจะดีเหรอเราก็อืมอะไรอย่างเงี้ยพอลงไปมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดจริง ๆ ด้วยวัฒนธรรมหลาย ๆ อย่างเอ่อประวัติศาสตร์เขายังคงอยู่อย่างดีมาก สมแล้วฮะที่เขาได้เป็นมรดกโลกจริง เพราะเดินไปเนี่ยมันมันทำให้เรานึกถึงคนสมัยก่อนว่าเฮ้ยความมานะพยายามเขาในการที่จะสร้างปราสาทอะไรขึ้นมาแล้วมันดูอลังการยิ่งใหญ่ แล้วทำให้เราฉุกคิดไปว่าเฮ้ยคนสมัยนั้นเขาอยู่กันยังไง เราอยากรู้ความเป็นอยู่ของเขาเฮ้ยเขาจะนอนกันตรงไหนเขานั่งกันตรงไหนผมเดินไปดูเฮ้ยถ้าเขานอนตรงเนี้ยคือ สมัยก่อนสถาปัตยกรรมหรือว่าเออเขาเรียกว่า พวกเรียนสถาปนิกพวกวิศวะมันไม่มีอ่ะ แต่ทำไมอ่ะเขาใช้อะไรอ่ะคิดว่ารับทางลมยังไงแล้วควรอยู่ตรงไหนนู่นนี่นั่น พูดเลยว่าเก่งมากๆ สมควรแล้วที่ได้เป็นมรดกโลกอยากชวนทุกคนนะ
อืม
ไปเที่ยวกัน ใกล้บ้านเราด้วย
อือฮึ
เป็นกันเอง ซื้อของอะไรต่อได้พูดภาษาไทยได้ เงินบาทเงินดอลเงินอะไรใช้ได้หมดเงินเรียล แล้วแต่เราจะแลกเลย และต่อราคาเหมือนพี่น้องกันอาหารการกินเหมือนของไทยเป๊ะเลย
เห็นว่าเป็นทริปแรกแล้วก็ไปกับพี่ดิวด้วย
ใช่เป็นทริปแรกเป็นการไปต่างประเทศครั้งแรกกับพี่ดิว
อืม
พี่ดิวก็สนุกสนานเฮฮากันเอ้ยมีแฟนคลับเขมรด้วยครับ
<chuckles>
เอ้ย ตั้มดิวเดอะสตาร์เก่า
เออเออเออ
แล้ว เออน้องพี่อะเดอะสตาร์ใหม่แล้วนะคือคนล่าสุดแล้วเดอะสตาร์เก่าเก่าเก่าอ๋อเดอะสตาร์เก้าสำเนียงสำเนียงไง เขาจำได้ดีใจที่คนเขมรก็รู้จักเราบอกเลยว่าไปครั้งนี้มันภาคภูมิใจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นไปกับแฟนคลับเราด้วย แฟนคลับเรา
เรียกได้ว่าว่าแฟนคลับที่ <coughs> เขมรเนี่ยเขาก็ตามให้กำลังใจติดตามเรา
ใช่ใช่แล้วแฟนคลับจากประเทศไทยนะฮะ นอกจากผู้โชคดีที่ได้ไปร่วมร่วมกันแล้วเนี่ย ยังมีที่นั่งรถตามไปกันเองอีกเป็นคันรถบัสเลย ตามไปให้กำลังใจโบกไม้โบกมือกันเรารู้สึกว่าโหอบอุ่นมากๆ เป็นเรียกว่าเป็นการพักผ่อนเลยก็ได้ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกรัก และทำให้แฟนคลับเราสามัคคีและรักกันมากขึ้นขอบคุณมาก ๆ ที่ให้ความสำคัญกับตัวผม
อืม
บางคนแฟนคลับบางคนบอกโอ้ยไปก็กลัวตั้มลำบากใจผมบอกเลยผมไม่ลำบากใจนะ
อ่าฮะ
ดีมากที่คุณมาผมรู้สึกอบอุ่นและเหมือนเที่ยวกับครอบครัวจริงๆ
ค่ะนอกจากทริปนี้แล้วเอ่อวางแผนจะไปทริปที่ไหนต่อไหม
ยังไม่รู้เลยครับ ยังไม่รู้เลยตอนนี้ก็ทำงานอย่างเดียวเลยครับโฟกัสอยู่กับอัลบั้มของตัวเองและซิงเกิลที่สองที่กำลังถ่าย เอ็ม วี อยู่ตอนนี้ ยังไม่มีได้คิดวางแผนว่าจะไปเที่ยวไหน
อ่ะก็ตีซะว่าเออก็คิดว่าเราโหมงานหนักเนาะขอลุยงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องความรักนะคะมีมาบ้างหรือยังเอ่ย
ครับผม ครับผม ความรักพักไว้ก่อนจริงพูดเลย ถ้ารักใครคงไม่มีเวลาให้เขาก็ทิ้งหมดครับ ตอนนี้เขาผู้หญิงอะเนาะเขาก็ต้องการเวลาจากผู้ชายต้องการความหวาน
อ่า
อะไรอย่างนี้เราก็พูดตรงว่าไม่มีหรอกตอนนี้นะ ขอทำงานเก็บเงินก่อนแล้วก็ให้ครอบครัวเราพ่อแม่เราสบายเหนียวแน่นก่อนแล้วเรื่องคู่ครองของเราแฟนเราเดี๋ยวเราค่อยหาอีกที
เออ